แม่ไปไหนเนี่ย
ปิดเครื่องแบบนี้จะดีเหรอครับ
มินต้องเรียนรู้เรื่องมารยาท เลิกยุ่งเรื่องคนอื่นสักที
ผมมาคิดคิดดูแล้วนะครับ ถ้าผมทำให้พี่เดือดร้อนแบบนี้ ผมลาออกก็ได้นะครับ ผมไม่อยากให้พี่มีปัญหากับคุณมินเนี่ย
ไม่ต้อง พี่เชื่อใจก่อน ก่อนไม่ต้องพิสูจน์อะไรทั้งนั้นน่ะคนอื่นมีปัญหาไม่เชื่อก็เรื่องของเขา พี่เชื่อใจค่ะ
ครับ ถ้างั้นวันนี้พี่ตะวันอยากไปไหนดีครับ
ไปไหนก็ได้ให้มันไกลๆ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ
ได้สิครับ
อยากขอเป็นคนที่ดีขึ้นเพื่อเธอ
ขอบคุณครับ ส่งต่อให้กับวงพี่โจ้เลยครับผม
Thank you
เสร็จแล้วไปไหนต่อเวท
กลับบ้านมั้ง
ก่อนกลับ ไปท่องอวกาศด้วยกันก่อนปะ
หมดนี่เลยเหรอ
อืมอืมอืม ไปนะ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 
ไป ก่อนไป
ชน
นิสัยขี้ฟ้องแบบนี้ จะแก้ยังไงฮะมิน
แล้วแกไปทำอะไรผิดมาล่ะถึงได้คิดว่าหลานจะมาฟ้องฉัน
นั่นสิคะ แม่ไปทำอะไรผิดมาหรือเปล่าล่ะ
มิน หยุดกวนแม่สักที อยากรู้อะไรก็ถามมาเลยดีกว่า
มินว่าแม่คงไม่อยากบอกมินหรอกมั้งคะ มินโทรไปแม่ก็ตัดสายแล้วก็ปิดเครื่องใส่มินอะ
แม่มีธุระส่วนตัว รู้จักไหมคำว่าส่วนตัวมินก็รู้อยู่ว่าแม่ไม่ชอบให้คนมาคอยจับผิดแม่ทำตัวอย่างกับเป็นโรคจิตมีปมอยู่ได้
ก็ถ้าแม่บอกมินตรงๆอะมินคงไม่ต้องคอยจับผิดแม่หรอกค่ะ
มิน
อันนี้พอพอ ตะวัน เล่าไปสิ
หนูไปหาในหน้าที่ดินที่อัมพวามาค่ะเขาบอกว่าเขาจะลดราคาให้เราแต่ข้อแม้คือเราต้องรีบไปคุยเรื่องสัญญาให้เร็วที่สุดก่อนที่มีนายทุนคนอื่นมาตัดหน้า ถ้าเป็นลูกลูกจะรีบไปมะ
ก็ถ้าแม่ยืนยันว่าไปคุยธุระมา มินก็ไม่มีอะไรแล้วล่ะค่ะ
เกลียดเธอไม่ลงแล้ว มันรักเธอกว่าเดิม ด้วยซ้ำไป ทั้งที่ใจอยากฟื้นและเดินจาก